พี่น้องเอ๋ย พุทธศักราชล้ำ 2550 ปลาย ญาติและโยมทั้งหลายโปรดตั้งใจฟังหลานเว้า นกกระแดแดดเด้าเจ้าหากินไกลเขต อย่าสิลืมพี่น้องหนีไปญ้องผู้อื่นดี ตั้งแต่กี้ปลาแดกแจ่วแพวผัก เจ้าว่านัวนัวคักมักแฮงแถลงเว้า บาดได้กินแมคโดนัลด์อีสานเฮาลืมฮอดวัด KFC พิซซ่าฮัท ดูดนิ้วมือจืดจืด โลดลืมฮีตเก่าอีสาน ได้นั่งร้านโถงโอโก้เอาเหลือ ปิ้งปลาเข็งเอือบเกลือกะส่างตามบ่ถามฮอด เบียร์ลีโอฟองฟอดฮอด เบียร์สิงห์ยิ่งโดดเด่น คาลสเบิร์กไฮเนเก้น ไอศกรีมสเวนเซ่น ขนมเส้นอย่าสะถาม ลืมแล้วน้ำใต้ต่อนนอนในไห บ่สนใจเหล้าสาโทม่วนโนกับของนอก วิสกี้รินลงจอกหยอกนางโลมโน้มเนื้อเนียง เปิดสตริงดังเปี้ยงเปี้ยง พากันฮ้องเสียงป้างป้าง พิณแคนฮ้างกะส่างเป็นพี่น้องเอ๋ย